ขอเชิญทุกดวงจิตที่กำลังแสวงหาความสำเร็จ ความมั่นคง และความร่ำรวย จงวางความกังวลทั้งหมดลงชั่วคราว เปิดใจ เปิดจิต เปิดดวง รับพลังแห่งทรัพย์บารมี ในขณะนี้ ขอให้ท่านรู้ตัวว่า ท่านกำลังเดินเข้าสู่เส้นทางของผู้สำเร็จ เส้นทางของผู้มีบุญ มีทรัพย์ มีโอกาส และไม่มีวันย้อนกลับไปสู่ความขัดสนอีกต่อไป
จงเห็นภาพตนเองเป็นผู้มีเงินทองไหลเวียนไม่ขาดสาย ทำสิ่งใดก็มีคนสนับสนุน คิดสิ่งใดก็มีทางออก มีโอกาส มีผู้ช่วยเหลือ ทรัพย์สินค่อยๆเพิ่มพูน รายได้เปิดหลายทาง เงินทำงานแทนตัวท่าน ความมั่นคงเข้ามาแทนที่ความกังวล ท่านไม่ใช่คนจนอีกต่อไป แต่คือผู้ที่กำลังเป็นเศรษฐีโดยธรรม ร่ำรวยอย่างสง่างาม ร่ำรวยอย่างมีบารมี ร่ำรวยโดยไม่มีความกลัว
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอน้อมจิต อัญเชิญพลังแห่งบุญกุศล พลังแห่งทรัพย์บารมี พลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ ให้หลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของข้าพเจ้า ธนวาโภควา มหาลาโภ ลาพังพวันตุเม ขอให้ลาภใหญ่เกิดขึ้น ขอให้ทรัพย์ที่ดีงามเข้ามา ขอให้ข้าพเจ้า มีโภคทรัพย์ มีทรัพย์ใช้ไม่ขาดไม่พร่อง
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นคนดวงเปิด เปิดรับทรัพย์ เปิดรับโอกาส เปิดรับความสำเร็จ เงินรักข้าพเจ้า โอกาสวิ่งเข้าหาข้าพเจ้า ความร่ำรวยเลือกข้าพเจ้า ไม่ว่าข้าพเจ้าจะอยู่ที่ใด ทรัพย์ก็เดินทางมาหา ไม่ว่าข้าพเจ้าจะทำสิ่งใด ก็มีผลลัพธ์ที่ดีงามเสมอ ข้าพเจ้ารวยอย่างมั่นคง ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีอย่างมีบารมี ข้าพเจ้าไม่มีวันกลับไปจนอีกเลย
ขออานุภาพแห่งบุญ แห่งคำสวด และแห่งพลังศรัทธานี้ จงทำหน้าที่ของมันโดยสมบูรณ์ ดึงดูดเงิน ดึงดูดลาภ ดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่นี้ไป ชีวิตของข้าพเจ้าจะไม่สะดุด ไม่ติดขัด มีแต่ทางรวย ทางรุ่ง และทางสำเร็จอย่างต่อเนื่องตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ
ขอเชิญทุกดวงจิตที่กำลังแสวงหาความสำเร็จ ความมั่นคง และความร่ำรวย จงวางความกังวลทั้งหมดลงชั่วคราว เปิดใจ เปิดจิต เปิดดวง รับพลังแห่งทรัพย์บารมี ในขณะนี้ ขอให้ท่านรู้ตัวว่า ท่านกำลังเดินเข้าสู่เส้นทางของผู้สำเร็จ เส้นทางของผู้มีบุญ มีทรัพย์ มีโอกาส และไม่มีวันย้อนกลับไปสู่ความขัดสนอีกต่อไป
จงเห็นภาพตนเองเป็นผู้มีเงินทองไหลเวียนไม่ขาดสาย ทำสิ่งใดก็มีคนสนับสนุน คิดสิ่งใดก็มีทางออก มีโอกาส มีผู้ช่วยเหลือ ทรัพย์สินค่อยๆเพิ่มพูน รายได้เปิดหลายทาง เงินทำงานแทนตัวท่าน ความมั่นคงเข้ามาแทนที่ความกังวล ท่านไม่ใช่คนจนอีกต่อไป แต่คือผู้ที่กำลังเป็นเศรษฐีโดยธรรม ร่ำรวยอย่างสง่างาม ร่ำรวยอย่างมีบารมี ร่ำรวยโดยไม่มีความกลัว
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอน้อมจิต อัญเชิญพลังแห่งบุญกุศล พลังแห่งทรัพย์บารมี พลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ ให้หลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของข้าพเจ้า ธนวาโภควา มหาลาโภ ลาพังภวันตุเม ขอให้ลาภใหญ่เกิดขึ้น ขอให้ทรัพย์ที่ดีงามเข้ามา ขอให้ข้าพเจ้ามีโภคทรัพย์ มีทรัพย์ใช้ไม่ขาดไม่พร่อง
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นคนดวงเปิด เปิดรับทรัพย์ เปิดรับโอกาส เปิดรับความสำเร็จ เงินรักข้าพเจ้า โอกาสวิ่งเข้าหาข้าพเจ้า ความร่ำรวยเลือกข้าพเจ้า ไม่ว่าข้าพเจ้าจะอยู่ที่ใด ทรัพย์ก็เดินทางมาหา ไม่ว่าข้าพเจ้าจะทำสิ่งใด ก็มีผลลัพธ์ที่ดีงามเสมอ ข้าพเจ้า รวยอย่างมั่นคง ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีอย่างมีบารมี ข้าพเจ้าไม่มีวันกลับไปจนอีกเลย ขออานุภาพแห่งบุญ แห่งคำสวด และแห่งพลังศรัทธานี้ จงทำหน้าที่ของมันโดยสมบูรณ์ ดึงดูดเงิน ดึงดูดลาภ ดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่นี้ไป ชีวิตของข้าพเจ้าจะไม่สะดุด ไม่ติดขัด มีแต่ทางรวย ทางรุ่ง และทางสำเร็จอย่างต่อเนื่องตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ
ขอเชิญทุกดวงจิตที่กำลังแสวงหาความสำเร็จ ความมั่นคง และความร่ำรวย จงวางความกังวลทั้งหมดลงชั่วคราว เปิดใจ เปิดจิต เปิดดวง รับพลังแห่งทรัพย์บารมี ในขณะนี้ ขอให้ท่านรู้ตัวว่า ท่านกำลังเดินเข้าสู่เส้นทางของผู้สำเร็จ เส้นทางของผู้มีบุญ มีทรัพย์ มีโอกาส และไม่มีวันย้อนกลับไปสู่ความขัดสนอีกต่อไป
จงเห็นภาพตนเองเป็นผู้มีเงินทองไหลเวียนไม่ขาดสาย ทำสิ่งใดก็มีคนสนับสนุน คิดสิ่งใดก็มีทางออก มีโอกาส มีผู้ช่วยเหลือ ทรัพย์สินค่อยๆเพิ่มพูน รายได้เปิดหลายทาง เงินทำงานแทนตัวท่าน ความมั่นคงเข้ามาแทนที่ความกังวล ท่านไม่ใช่คนจนอีกต่อไป แต่คือผู้ที่กำลังเป็นเศรษฐีโดยธรรม ร่ำรวยอย่างสง่างาม ร่ำรวยอย่างมีบารมี ร่ำรวยโดยไม่มีความกลัว นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอน้อมจิต อัญเชิญพลังแห่งบุญกุศล พลังแห่งทรัพย์บารมี พลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ ให้หลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของข้าพเจ้า ธนวาโภควา มหาลาโภ ลาภังภวันตุเม ขอให้ลาภใหญ่เกิดขึ้น ขอให้ทรัพย์ที่ดีงามเข้ามา ขอให้ข้าพเจ้า มีโภคทรัพย์ มีทรัพย์ใช้ไม่ขาด ไม่พร่อง
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นคนดวงเปิด เปิดรับทรัพย์ เปิดรับโอกาส เปิดรับความสำเร็จ เงินรักข้าพเจ้า โอกาสวิ่งเข้าหาข้าพเจ้า ความร่ำรวยเลือกข้าพเจ้า ไม่ว่าข้าพเจ้าจะอยู่ที่ใด ทรัพย์ก็เดินทางมาหา ไม่ว่าข้าพเจ้าจะทำสิ่งใด ก็มีผลลัพธ์ที่ดีงามเสมอ ข้าพเจ้า รวยอย่างมั่นคง ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีอย่างมีบารมี ข้าพเจ้าไม่มีวันกลับไปจนอีกเลย
ขออานุภาพแห่งบุญ แห่งคำสวด และแห่งพลังศรัทธานี้ จงทำหน้าที่ของมันโดยสมบูรณ์ ดึงดูดเงิน ดึงดูดลาภ ดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่นี้ไป ชีวิตของข้าพเจ้าจะไม่สะดุด ไม่ติดขัด มีแต่ทางรวย ทางรุ่ง และทางสำเร็จอย่างต่อเนื่องตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ